สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันแล้วนะฮะสำหรับเบสทุกคนไปที่เบสเชียงใหม่ของเรานะครับพบกับแอดมินพี่แจ็คอีกแล้วนะนี่แอดมินพี่แจ็คก็ยังอยู่ที่หน้าร้านเช่นเคยนะฮะทำหน้าที่รีวิว สินค้าที่มาใหม่สินค้าที่ยอดนิยมแล้วก็สินค้าที่อยากจะนำเสนอนะวันนี้ก็อยู่กับน้องน้ำใสของเรานะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะวันนี้เราอยู่กับสินค้าตัวนี้ตัวนี้อะไรเอ่ย
อันนี้นะคะ เราเรียกว่าเตาลวกเส้นนะคะ ใช้สำหรับทำอะไรบ้างก็คือใช้สำหรับ ทำก๋วยเตี๋ยวทำหมี่ทำข้าวซอยทำยำที่จะต้องได้ลวกอะไรอย่างนี้เช่นลวกวุ้นเส้นลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้น เส้นหมี่อย่างนี้นะคะ
ก็สไตล์ญี่ปุ่นก็จะมีเป็นอูด้งนะฮะเป็น
ใช่
ลวกได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดเนาะเป็นลูกชิ้นนะฮะเป็นโอ้หลายๆอย่างที่บางตอนเนี้ยก็จะมีเขาเรียกว่ายอดนิยมก็คือว่า ขายบนห้างเนาะขายประเภทลวกประเภทลูกชิ้นปลาเยาวราชประมาณนี้นะฮะพี่แจ๊คก็ไปเจอมาเนาะ ส่วนประกอบของเขาจะมีอะไรบ้างนะครับส่วนประกอบของเขาเนี่ยจะมีฮีเตอร์อยู่3ตัวคือ1 2 3 3จุดเดี๋ยวพี่แจ๊คจะเอาตะกร้าตัวนี้ออกให้ดูเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ละช่องแต่ละ2ช่องของเขาเนี่ยเขาจะมีฮีเตอร์อยู่1ตัวหมายความว่าน้ำที่เราเลือกที่จะลวกเนี่ย เราจะทำได้3น้ำเลยทีเดียวแล้วข้อดีของเขาก็คือว่าเราสามารถแยกแบ่งในการ control นะก็คือว่าเราจะเปิดความร้อนแค่1ช่องหรือ2ช่องก็ได้เพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นฮีเตอร์3ตัวแยกกันโดยอิสระแล้วน้ำก็แยกกันโดยอิสระเช่นเดียวกันน้ำไม่ไปหากันนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะลวก3ช่องแล้วก็ใส่น้ำ3ช่องเช่นเดียวกันแบบนี้นะครับ
ใช่
ด้านหน้าคือ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นก๊อกนะคะสำหรับเวลาเราจะถ่ายน้ำออกนะคะ น้ำที่เราลวกอย่างนี้นะคะ เราจะถ่ายออกเราก็แค่เปิดก๊อกแล้วให้มันถ่ายออกนะคะ
ครับผมก็ตัวนี้จะกินไฟเนาะตาม โมเดลของเขาตามสเปคของเขาเนี่ยจะกินไฟอยู่ที่ 6,900 วัตต์แต่ไม่ต้องตกใจนะฮะมันจะแบ่งเป็นหัวละ
ใช่
2,300 วัตต์เนาะก็คือเราจะมี ปลั๊กไฟให้อยู่ด้านนี้สายไฟให้เราก็เอาไปต่อกับเบรกเกอร์นะครับ
อยู่ด้าน
สนนราคาตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้นะคะราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ
ก็ไม่แพงนะฮะ
ค่ะ
9,900 บาทสำหรับเตาลวกเส้นนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็อาชีพที่เกี่ยวกับการลวกเนี่ยก็มาแรงเช่นเดียวกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจเบสเครื่องครัวของเรานะฮะหรือว่าโทรสอบถามเข้ามาที่เบอร์ 0864298698 นะครับ เดี๋ยวให้น้องน้ำใสฝากร้านหน่อยอยู่ที่ไหน
ค่ะร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่เลขที่ 10 นะคะ ถนนรัตนโกสินทร์ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ลูกค้าคนไหนที่แบบอยากมาดูสินค้าที่ร้านเราก็แวะมาชมที่ร้านเราก่อนได้ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้พี่แจ็คและน้องน้ำใสขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ